ข่าวแรกกันที่ NBT เชียงใหม่นะครับ เปิดให้หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ครับ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ หรือ NBT เชียงใหม่ ทีวีดิจิตอลช่อง 11 ได้เปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ร่วมบันทึกเทปถวายพระพร เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
โดยวันนี้ค่ะก็เป็นวันสุดท้ายของการบันทึกเทปนะคะ ก็มีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนนำโดยนายแสงทองอนันตภักดิ์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 พร้อมด้วยประชาสัมพันธ์จังหวัด ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 8 จังหวัดภาคเหนือ เหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ร่วมบันทึกเทปค่ะ